ตี 4
ตอนนี้ฝนตกนะคะ วันนี้ค่ะ ตกตั้งแต่เมื่อวานเห็นไหม แม่โชคก็ได้ทอดเนี่ยเห็นไหม ปอเปี๊ยะไก่ค่ะ วุ้นเส้นอะไรประมาณนั้น ทอดไปที่ทำงานเห็นไหมคะ ก็หาถุงหาอะไรใส่ก็มันยังร้อนอยู่นะ มันยังเช้ามากอยู่นะคะ ตอนที่ทอดก็ประมาณตี 4 ครึ่งนี่แหละค่ะ แม่โชคก็ตื่นเช้านะคะ วันนี้ทำงานเป็นวันสุดท้าย
ไม่มีอะไรทำเยอะแล้ว
ก็เก็บนิดๆหน่อยๆ มันไม่มีอะไรเยอะแล้วค่ะ
เพราะวันนี้ฝนตกด้วย <laughs> กล่องทุเรียน เอากล่องทุเรียนมาใส่
ก็มันก็เป็นปอเปี๊ยะธรรมดานี่แหละเอากล่องทุเรียนมาใส่
ขาย จะขาย
<laughs> อารมณ์ดี ซ้ายซ้ายซ้ายขวา โอเค
รู้ป่ะ มันร้อง
ที่ทำงานนกก็แบบ
มันห่วงลูกมัน ลูกมันยังบินไม่ได้
ก็เงียบสงบ มัน
ที่มันร้องนะไม่ใช่อะไรนะมันบอก
ไม่มีใคร มันเช้า
กลัวคนมาทำร้ายลูกมันอะไรแบบนั้น
เป็นตี 5 ครึ่งนี่แหละประมาณนั้นนะคะ อากาศก็จะสบายสบายเย็น
เห็ดมันเริ่มออก
เห็ดก็เริ่ม
เดี๋ยวกลับมาเลาะเปิดเทอมนี่เห็ดเต็มนี่
ฝนมันตกเห็ดก็จะออกเนาะ มันเป็นเรื่องปกติ
ตกเนาะ
โชว์อีกละ เห็นไหม
วันนี้